วันนี้ จะมาแก้ข้อสงสัย ของท่านทั้งหลายที่มีความนับถือในเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่สอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่า เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เคยสร้างพระสมเด็จ ที่มีด้านหลังภาษาจีน มอบให้แก่เจ้าพระยาบดินทร์เดชาเอาไปแจกจ่ายทหารเพื่อไปทำสงครามปราบเจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า จริงหรือไม่ ข้อนี้นะครับ ก็อยากจะทำความเข้าใจว่า ไม่มีหลักฐานปรากฏเช่นนั้นเลย ศึกปราบเจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์นั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชา ไปปราบเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาก่อนที่ เจ้าประคุณสมเด็จจะมาเป็นเจ้าวาดวัดระฆังถึง ยี่สิบหก ปี คนละยุคคนละสมัยนะครับ นั่นเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ต่างกันมาก และที่สำคัญก็คือว่า พระสมเด็จวัดระฆังทั้งหมดที่ทางวัดระฆังได้ทำขึ้นนะครับ ไม่เคยทำเป็นพระสมเด็จที่มีด้านหลังเป็นภาษาจีนเลย พระสมเด็จที่มีด้านหลังภาษาจีนนั้นคือพระสมเด็จวังหน้ารุ่นสองแผ่นดิน ที่สร้างขึ้นในโอกาสสำคัญสามโอกาส คือในโอกาสบูรณะพระธาตุพนมวังหน้าซึ่งพังทลายลงและถือว่าเป็นอาเพศ ที่จะต้องทำการต่ออายุกรุงรัตนโกสินทร์ให้ยืนยาวไปถึงสิบแปดรัชกาล วาระที่สองก็ในว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งเป็นพระบรมวงศ์ชั้นสูงนะครับท่านเป็นลูกของ รัชกาลที่หนึ่งนอกเศวตฉัตร เป็นพี่น้องต่างมารดาของรัชกาลที่สอง เป็นอาของรัชกาลที่สี่และเป็นพระอาจารย์ของรัชกาลที่ห้า เมื่อเจริญอายุถึงแปดสิบปีเนี่ยก็มีการ สร้างธรรมนุสรณ์ขึ้นเป็นพระรุ่นนี้ด้วยนะครับและในวาระที่สามเนื่องจากระหว่างการทำพระเนี่ย ใช้เวลายาวนานมากนะครับเพราะต้องไปเอามวลสารมาจากประเทศจีนจากมณฑลเจียงซีและเมืองกังไส กว่าจะไปกลับได้ตั้งสี่ปีนะครับ และกว่าจะมาทำแบบพิมพ์พระเนี่ย ก็เป็นเวลาล่วงเลยมามากนะครับจนรัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ปีที่หนึ่ง พระที่ทำจึงแล้วเสร็จและได้ทำพิธีมหาพุทธาภิเษก โดยมีสมเด็จกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญวังหน้าเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนิมนต์พระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับมาร่วมพิธีปลุกเสก พระสมเด็จวังหน้ารุ่นสองแผ่นดินที่มีอักษรจีนนะครับเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในแบบในหลายรูปแบบนะครับเพราะว่าในการสร้างพระคราวนั้นแหละ พวกพ่อค้าวานิชชาวจีนที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย ได้รับพระบรมราชานุญาตให้มาร่วมมหากุศลครั้งนี้ด้วยพวกนี้มีตังนะครับก็ไปช่วยในด้านการต่างๆและก็ได้ขอพระราชบัณฑูร ว่าด้านหลังของพระนี้ว่างอยู่เพราะฉะนั้นสมควรที่จะมีศิลปกรรมแบบจีนเพื่อเป็นอนุสรณ์ความสัมพันธ์ไทยจีนด้วยก็ทรงมีพระราชบัณฑูรอนุญาตเป็นเหตุให้มีการโปรดให้กรมช่างสิบหมู่นะครับแกะแบบพิมพ์ด้านหลังพระเนี่ย เป็นศิลปกรรมจีนซึ่งมีหลายแบบนะครับเป็นแบบพระโพธิสัตว์ก็มีหลายปางหลายแบบ เป็นแบบเทพเจ้าจีนตั้งแต่กวนอูชัยสิงห์นะครับก็หลายแบบ แบบที่เป็นสัญลักษณ์จีนเช่นเป็นเรือสำเภาก็ดีเป็นมังกรก็ดี อื่นๆก็ดีนะครับเป็นลูกคิดก็ดีเนี่ยก็มีหลายแบบและที่เป็นตัวอักษรจีนนะครับที่มีแส้ของพวก พ่อค้าวานิชที่มาร่วมทำนี่นะครับตั้งยี่สิบเอ็ดแส้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวหนังสือจีนที่เป็นคำมงคลต่างๆได้มีผู้รวบรวมแบบด้านหลังพระนะครับที่เป็นภาษาจีนเนี่ย ที่เป็นสัญลักษณ์และเป็นตัวหนังสือจีนเนี่ยได้แล้วขณะนี้ถึงหนึ่งร้อยแปดแบบนะครับเพราะฉะนั้นพระรุ่นนี้ทำขึ้นในปีพุทธศักราช ที่มีพิธีปลุกเสกนะครับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาหลังจากที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชาถึงแก่สัญญกรรม ไปตั้ง หลายปีนะครับ เจ้าพระยาบดินทร์เดชาถึงแก่สัญญกรรมในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง พิธีมหาพุทธาภิเษกทำขึ้นเมื่อ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ห่างกันเนี่ย เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการสร้างพระสมเด็จ ด้านหลังพระจีนมอบให้สมเด็จเจ้าพระยา มอบให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาไปแจกจ่ายทหารเพื่อไปปราบเจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า นะครับคนละยุคคนละสมัย จึงอยากทำความเข้าใจโดยทั่วถึงกันนะครับ ขอบพระคุณครับ